ชีวิตของฉันในตอนนี้มันยังคงสู้และดิ้นรน ท่ามกลางสายฝนฉันยังอดทนกับปัญหา ผู้คนมากมายทั้งดีและร้ายที่ผ่านมา แม้เขาจะมองว่าตัวฉันไม่มีราคา สิ่งที่มึงดูถูกกูกูอยากขอบคุณมึงด้วยใจ และว่าตอนที่กูกำลังหมดแรงมีคำดูถูกคอยเติมไฟ ตั้งแต่เด็กจนโตกูยังคงโฟจิบเบียร์ดื่มโฟกูยังคงก้าวไป และว่าต่อยผ่านกี่ฝนกูยังคงทนเดินทางไปพร้อมไหม บางทีไอ้คำดูถูกมันบอกให้เรามีปัญญา ถึงมันจะหมดและจะอดยังไงก็ยังมีบทและก็จบกับปัญหา และสิ่งที่เรานั้นมีคือสิ่งที่เรานั้นได้มา แต่ไม่ใช่แค่พรสวรรค์แต่นั่นคือสิ่งที่เรานั้นสร้างมา